ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มาตัดหญ้าให้กับทุเรียนนะครับ หลังจากที่มีการตัดแต่งกิ่ง ผมก็ตัดออก ทุกต้นนะครับ ก็ยกเว้นต้นที่มีดอก ก็คือต้นนั้นนะครับ ต้นต้นที่มีดอกก็ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ดอกบานวันไหนฝนก็ตกวันนั้น ตอนนี้ก็ หางแย้ ร่วง จะหมดแล้วนะครับ ลูกขึ้นมาเท่า จะเท่าไข่นกกระทา ก็ร่วงนะครับ อากาศก็ร้อน ฝนตกบ่อยนะครับ ก็เป็นปัญหาเนาะ ก็จะ ดูแลนะครับดูแลต้น อื่นๆต้นที่ไม่มีดอกปีนี้เนาะ ก็พยายามทำให้มีความสมบูรณ์นะครับ ก็รอลุ้นการติดดอก รอบหน้า ก็อาศัย ร่มทุเรียนโคกสามต้นนี้เนาะ ผมก็เพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะครับ สามต้นนี้ การตัดหญ้า ก็ตัดลง ลงสั้นนะครับ เนี่ย ก็ถือว่า เกือบเตียนนะครับ บางที่มันอาจจะไม่เตียนเนาะบางที่ก็ นี่ครับก็เห็นดินเลย การวางใบมีดมันก็อาจจะไม่เสมอนะ บางที่ก็เห็นดินบางที่ก็ไม่เห็น ก็พยายามตัดลงต่ำนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตก ฝนตกบ่อย ความชื้นในดินมีแล้วนะครับ ผมก็เลยตัดลง เนี่ยดินชุ่มนะครับ การให้น้ำก็สบายเลยนะครับ สามวันก็มาให้ครั้งหนึ่งก็ได้ <laughs> ต้นนั้น ต้นนั้นดอกร่วง เกไอหางแย้ร่วงจะหมดนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว ถ้าไม่ได้ก็ปีหน้ารอบหน้าว่ากันใหม่ ต้นนี้ผมก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งให้นี่ กิ่งแขนงที่อยู่ตามลำต้นไม่มีนะครับ ไม่มีเลย เนี่ย ตัดให้โปร่งเลย เพราะว่าพายุมานะครับ พายุมาลมมา ให้ให้ลมมันมันผ่านเนาะ เนี่ย ใบอ่อนเยอะนะครับ ใบอ่อนเยอะเลย เนี่ยใบอ่อนขึ้นมาใหม่ นี่ ส่วนที่เป็นใบใบดาบเนาะเพิ่งออกมามันก็ มันก็ยุบนะครับเพราะว่าตอนนี้มัน เกือบเกือบสี่โมงเย็น วันนี้อากาศร้อนนะครับใบทุเรียนยุบ ตอนเช้ามันก็จะจะกลางอยู่นะครับตอนเช้าจะกลาง ใบอ่อนเนาะเป็นธรรมดา นะครับ เนี่ย ต้นนี้ ปัญหานะครับปัญหาปีนี้ ดอกมาเยอะ แต่ฝนฝนมาเร็ว มันไม่ มันไม่ balance กันเลยเนาะ แต่ทุเรียนงามนะครับ ทุเรียนงาม ปีนี้เดือนเมษายนเนี่ยปกติมันมันจะร้อนเนาะปีที่แล้วร้อนมาก ปีนี้ฝนมาไวนะครับไนโตรเจนไนโตรเจน ไนโตรเจนมาเร็ว ก็ทำให้ ยอดใบ นะครับ ยอดมามานะครับยอดมันจะมายอดไหลมา ตัวนั้นก็ เสียดายนะครับ <laughs> เสียดาย ดอกเยอะมาก อตอนนี้ก็เหลือหางแย้ก็ไม่กี่ไม่กี่ช่อเนาะ นี่ครับ ใบอ่อนก็มี ฝนตกมา ใบอ่อนมา มันก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งเนาะ ที่ทำให้ดอก ทิ้งนะครับทิ้งดอก ดอกบานปุ๊บฝนตกใส่ มันก็ ไม่ติดนะครับไม่ติด โอกาสติดยาก ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ มาตัดหญ้านะครับ ก็เป็นคลิปประมาณ ห้าหก นาทีนะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ